ของเราปะน่ะ
ของเราอยู่นี่
ใช่ ใช่ก็สี่ร้อยแล้วมีสี่ร้อย ฮัลโหลดี
อะไรอ่ะอะไรอ่ะเปล้าเปล้าใหญ่ รสร้อนขับลม
อ่าเขียนไว้เลยเนี่ยเนี่ย
แล้วต้นนี้อะคะ
ต้นนี้
อ่า
ดูก่อนคืออะไร
เอาใบ ใบเล็ก
ไม่เคยเห็น
ใบเหมือนที่เกอ่ะ ใช่เนาะ
แต่ไม่ใช่คอแลนไม่ใช่ นี่จีปลาคอแลนน่ะ
ใช่ ครับ
อ๋อเปรี้ยวๆขนๆไอ้
เออ นี่คอแลน
ตกลงมันคือต้น
พอแลน
นี่เปล้าใหญ่
พอแรง
คอแลน
เปล้าใหญ่ อ่านู่นนู่นเขาแฝงตรงนู้นแล้วนู่นน่ะ
เนี่ยเนี่ยต้นนี้
อันนี้อันนี้เป้าใหญ่แฝดแล้วค่ะ
มีเป้าใหญ่แขวนแล้ว
แต่ แต่สรรพคุณตัวยามันแค่นั้นแหละ
อ่าลิ้นจีปลา
ลิ้นจี่ลิ้นจี่ป่า
รู้จักชื่อมันแล้วมันไม่ไม่รู้จักสรรพคุณมันอ่ะ
อ่าลูกมันเปรี้ยว
ต้นคอแลน
อ่า
อันนี้ต้นเดียวกันใช่ไหมคะ
ขับเสมหะ
ต้นเดียวกันต้นเดียวกัน
ฟอกโลหิต
โอ้โอ้โอ้
อันนี้อันนี้นี่ขับลมร้อนแก้ร้อนลมร้อนค่ะ
อ่า ร้อนร้อน
อ่าลมร้อน
เปล้า สามสี่ต้นเนี่ยเปล้าหมดเลยปลูกไว้ต้นแล้วก็ดูรู้แล้ว
ก็ อ่าที่เป็นลมพิษไอ้พวกนี้แก้ได้
ก้อยเป้าเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใบมันก็เข้ายาประคบได้เหมือนกันเปล้าเหมือนกันเข้ายา
ก้อย
อันนี้
ก้อย
เตาลัง
โอ้ตรงนี้ ตรงนี้
เต่าล้าง
แถมไฟ
อันนี้เต่าล้างเหรอคะ
ไฟดับแล้วก็มีอะไรเกะกะไปหมด
ก้อย ฮะเอาลวดมาพี่น
ตอนนี้ไม่รู้อะไรเพราะไม่เห็นใบ
ี
แล้วก็มันขึ้นไปนู่นลงมานี่ลง
ที่จะเดินมานี่ไม่ได้สังเกตอะไรสังเกตไอ้ตรงนั้นมีอยู่กลุ่มเดียว
โอ้นี่อันเนี้ยกระทุงหมาบ้า
หายแน่นั่นไม่ต้องมาเอาใส่กระถาง
กระทุงหมาบ้าแก้พิษหมาบ้า
หาไม่เจอเลย
แกผิดเหรอ อันนี้อันนี้อันนี้ก็คือ
อันไหนนะแก้พิษหมาบ้า
เต่าล้าง
เตาลัง
นู่นนู่นอันนึง
อ่าเป็นยาเป็นยาล้อมตับดับพิษ
นะ
บำรุงตับ อ่าคนฟังอ่ะต้องดูด้วยนะว่าพูดตรงไหนเดี๋ยวไม่เขียน
ใจว่าเดี๋ยว
เขียนผิด
เต่าล้างแก้อะไรนะคะคุณลุงอาจารย์คะ
บำบำอ่าบำรุงตับ
เต่าล้างบำรุงตับ
อ่าตับปอดบำรุงตับบำรุงปอด
ตับปอด
ทำยังไงทานนะคะ
แก้ไวรัสตับอักเสบแก้ไวรัสตับอักเสบอืมไป
เอาน้ำมา
ไปเรื่อยๆแถวแถวที่มุดๆนี่ไม่รู้อะไรมันต้องไปดูมัน
อ้า
อันนี้อะคะ
เดี๋ยวจะให้
อาจารย์คะ
อ่าเป็นยาหมดนี่เขามันนี่เป็นยาเดี๋ยวบอกอาจารย์บอกสรรพคุณมัน
ลำบิด
อ๋อใช่ที่อาจารย์บอกหนู
รสฝาดจัดแก้บิด ต้นนี้คือตาปลาบำรุงกำลังเนี่ยตัวนี้ไอ้ตาปลาตาปลาไม่มีขน
ลำบิด ปลา ลำบิดช่วยอะไรนะคะ ตาปลา
ลำบิดเนี่ยใช้ อ่ารากแก้สางเด็กถ้าลูกแก้บิด
ลาแก้ซางเด็ก
ลูกแก้บิด
โลแกบิด
ใช้รากในการแก้โรคบิด
ก่อนแล้วก็เข้าหาเจ้ามาทางจากก่อน
อ่า
ดีหมี
ดีหมี
บำรุงน้ำดี
ดีหมีบำรุงน้ำดีนะคะ
แก้ช้ำเบาหวาน หายากนะเจอต้นแรก เขาเรียกป่าไม้จะเรียกว่าต้นการเหลือง ใบมันเนี่ยใบอ่อนเนี่ยเอามาตำกระเหล่าคั้นกินเวลาถูกทุบถูกตีถูกไฟชน
การดีแก้ช้
อันนี้
กระดอหด
อันนี้กิน
กระดอหดเจ้าจดใช่ปะ
ำกระดองหดอะไรนะ
กระดอหดใช้แก้อะไรนะ
อ่าผู้หญิง
กระดองหด
ขับลมแก่
เออ ผู้หญิงไปใกล้ได้
แก่
กระดอหดใช้
แต่ลุงลุง
ไส้เลื่อน
ขับ
ไม่ไปใกล้
ในเด็ก
ลม
อ่ะอันนี้อัน
ใช้ขับลม
นี่นี่ก็กระดอหดเนี่ยเนี่ยนี่
นี้ลูกกินได้ ถ้าถ้าว่าอาจารย์อันนี้ลูกกินได้แล้ว
กระดอหด อันนี้ก็กระดอหด
กระดอหด
ค่ะ
แก่เด็กเป็นไส้เลื่อนผลน้ำพุไสทาอันนี้คือหมากคู่ปลาเข่าตำรับเบาเบา
หมากคู่
หมัก
หวาน
ป่า
หมักผู้ป่า
เนี่ยอันนี้ก็เจอนี่นี่นี่จันขาวอีกเนี่ยเนี่ย เนี่ยอีกสองต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยจันขาวเนี่ย
เอาติดไว้จันขาว
เนี่ย
หมากผู้
จันขาว
อืม
จันขาวแก้อะไรคะ
จันขาวแก้ไข้ร้อน
แก้ไข
แก้ไข้แล้วหมากผู้ป่าคะ
แก้ร้อนในกระหายน้ำ เข้าตำรับยาเบาหวาน
โอ้นี่นี่
ครูคะต้นนี้ต้นอะไรคะ
นี่ ต้นหนึ่ง
เนี่ยค่ะ อะไรตาตาอะไรนะคะอาจารย์
ตาหนักจันขาวนะ
ครับ
อันนั้นตับปลา
ตรงนี้เป็น
คือทรงเขาจะสวยไงมองปุ๊บเราเห็นใบเห็นต้นเนี่ยมันไม่เหมือนคนอื่นเขา
แก้อะไรคะอาจารย์
อะไรอ่ะ
ตับปลาแก้อะไรคะอาจารย์
ตับปลาค่ะ
แกะบำรุงกำลังอันนี้ดีหมีหนึ่งต้น
ตับปลา บำรุงกำลัง
นี่ดีหมีหนึ่งต้น
ต้นเล็กนะคะ
เออ
ต้นเล็กๆเนี่ยหายากเนี่ยกำลังจะหาไปปลูกเนี่ยอย่างนี้เนี่ย
อืม
ดีหมี
ดีหมี ดีหมีแก้
อ่าบำรุงน้ำดี
บำรุงน้ำด
ใบแก้ช้ำก็เหมือนเรากินดีหมีแหละแก้ช้ำอ่ะแก้ช้ำในนะไม่แก้ช้ำใจ
ี ใบแก้ช้ำ แล้วแล้วต้น
ต้นนี้อะคะเนี่ยค่ะ
ตะแบก
ตะแบก
เนี่ยเปลือกรสฝาด
เปลือกเล็กฝาสมาน
อ่า ฝาดก็สมานเลยฝาดจัดเลยถ้ากินเนี่ยคนท้องกินแล้วแท้งเลยนะ
ตะแบก
ว้าว
มดลูกบีบตัวอย่างแรง
กินตรงไหนมันนะคะ
เนี่ยใบใหญ่
เปลือกต้น
อ๋อค่ะ
แต่ว่าอันตรายนะ
ใช่ไอ้
อันนี้ปทุมราชาท้าวยมตัวผู้
ๆปทุมปทุมราชา
คนคนท้าย
เท้าเยายม่อมตัวผู้
ท้ายมอมตัวผู้
ปทุม
ตัวนี้ลิ้นจี่ป่าเนี่ยใบใบเนี้ยเนี่ยหรือ
ใช่
ลิ้นจี่ป่าน
คอแลน
คอแลนมีแล้ว
มันจะแดงๆมันคอแลนเนี่ยตัวนี้คือคอแลนเนี่ยอ่ามีแล้วอ่าต้อง
คอแลนมีแล้ว
อ่านี่คออะไรนะ
ปทุมราชาแก้ไขนะคะบี
อันนี้มะกอกฟานเนี่ยตัวนี้
อะไรนะอะไรนะ
ปทุมราชาแก้ไข
มะกอกฟาง
ปทุมราชาแก้ไข้
มะกอกฟาน
มะกอกควาน
ต้นขาวๆอ่ะต้นนู้นก็มะกอกฟานนู่นน่ะขาวๆน่ะ
มะกอกฟาน
แก้อะไรคะ
มะกอกฟาน
มะกอกฟานเนี่ยรสเปรี้ยวเนี่ยใบมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
รสเปรี้ยว
ไอ้ที่ต้นมันนุ่มๆใช่ป่ะ
เออมันเปรี้ยวฟานมันชอบกินใบเอ้กินลูก
อ๋อที่เราคุยกัน
ก็เปรี้ยวมันก็ขับปัสสาวะ
ไม่ไม่กินลูก
อาจารย์คะ
วะลูกจะเปรี้ยว
ขับปัสสาวะ
รสเปรี้ยวรสเปรี้ยวแก้เสมหะไงอาจารย์
อืม เออเสมหะ
อันนี้
ไอ้เสมหะครับไม่ใช่ขับไปแล้วขับเสมหะ
ไม่ใช่ขับปัสสาวะนะแก้เสมหะ
ขับเสมหะไหน
ต้นต้นนี้อะค่ะเนี่ยค่ะอันนี้
ต้นนั้นพวา
ทวา
ต้นนี้สายน้ำผึ้งเนี่ยเป็นเขา
อ่าจดไว้จดไว้
สายน้ำผึ้ง
อันนี้ภาวา
พวา
น้ำผึ้ง
ไอยอันนี้สายน้ำ
นิสัยน้ำ
ไม่ใช่
ผึ้ง
ผึ้ง
นี่สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งแก้อะไรคะ
สายน้ำผึ้งดอกบำรุงหัวใจ
ดอกบำรุงหัวใจ
อ่า
พวาเนี่ยเปลือกแก้ไข้ลูก
ภาวาเปลือกแก้ไข้
แก้บาดคือฝาดสมานบาดแผลเป็นยาถ่ายอ่ะ แก้ถ่าย
เขียนไม่ถูก
ฝาดก็คือแก้
วา
ทวา
ถ่าย
อันนั้นสายน้ำผึ้งนี่ทวา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ภาวา
ไอเนี่ยหวานพระ
ภาวาแก้อะไรนะพี่นะ
เอามาเอา
ภาวาแก้ไข้
ทวาแก้ไข้
เอาไอ้ไอ้นิ่มๆนี่อะไรนะลืมแล้ว
เป็นอย่าง
ภาษาเมื่อกี้ท่องกูเสียงดังเลยอะ
ตามหานิยม
ฟาง
มั่นใจมากอ่ะ
มะกอกฟาน
ไม่ถามไม่เนี่ยอาจารย์
อ๋อมะกอกฟาน
ก็เอาลูก
ต้นใบใหญ่
เอาไปทำพระก็ได้ทำพระมีเมตตามหานิยม
ทำรู้แล้วค่ะอาจารย์ อ่านี่ดวง
ต้นนี้นะต้นเล็กเนี่ย
เอาน้ำเจียว
อันนี้ว่านทักษิณ
อันไหนนะคะ
หนามอะไรนะคะ หนามกระเจียว
น้ำกระเจียวหรือน้ำเล็บเดียวนั่นแหละ
หรือหนามเล็บเหี่ยว
หนามกระเจียวหนามเม็ดเหี่ยว
อันนี้นี่ท้องปริง
ท้องปี
เถาท้องปริงยอดมันจะดำเหมือนท้องของปริง
เขาท้องปี
เถาทองปิง
อ่ามันแก้แก้สำแรงเมถุน
แก้สำแรงเมถุน
แก้สำเร็ง
ลากผลกับน้ำ
แก้สำ
เมถุน
เต้าข้าวผลสำแรงเมถุน
แรง
สำแรงเมถุน
อืม
สำแรงเมถุน
รากฝนกับน้ำเตาข้าวแก้สำแรงเมถุน
เมื่อกี้อะไรที่อาจารย์บอกอะไรกระเจียวกระเจียวแล้วหนามกระเจียวนี่แก้อะไรคะอาจารย์
รากผล
หนามกระเจียวนี่อันนี้เออ
ไหนต้นไหนวะแต้วอะ
น้ำกระเจียว
ต้นไหน
หนามกระเจียว
แก้มุตกิจทางไปทางฤดูขาว
แก้ฤดูแก้ฤดูขาว
ฤดูขาว
ฤดูขาวของสตรี
เรียกอีกชื่อหนึ่งคือหนามเล็บเหี่ยว
เอาทำไมยัดใส่ต้นสวรรค์ เล็บเหี่ยว
หนามเล็บเหี่ยว
จิกดงอ่ะชงโคไม่เอาเพราะชงโคเราไม่ใช่ตัดลูกทิ้งเลยลุง
แล้วเมื่อกี้อะไรกระเจียวกระเจียวมา
ตัดทิ้งเลยมันเกะกะยกไปตั้งเกะกะ อันนี้ปลาไหลเผือกแก้ไข้บำรุงกำลังแก้ปวดเข่าปวดข้อได้
ปลาไหลเผือก
แก้ไข้มาลาเรียตัวเก่งเลยปลาไหลเผือกตะแบก
ปลาไหลเผือก แก้ไข้บำรุงกำลัง
ตะแบก
ตะแบกไปแล้ว
มีตาแบกไปแล้ว
อ้าวเอาแล้วอ่าเราจำได้ใช่ไหมพอเขียนเราเราก็จำได้เลย
แล้วต้นนี้อะคะ
โอ้ยโทรศัพท์กู
อย่างต้นนี้
น้ำติดต้นนี้
อ๋อต้นนี้นี่มี
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละต้น
ต้นอะไรมีหนาม
อ่าต้นนี้คืออบเชยป่าอบเชยไทย
อันนั้นอบเชย
อบเชยไทย
อบเชยไทย
สรรพคุณนะคะ
อบเชยไทยสรรพคุณเหรอคะ
ใกล้คนเดียวกันไปดูก่อนนะ
สรรพสรรพคุณทำอะไรคะอบเชย
โอ้ว่า ว่านะ
ว่า ว่านาเหรอคะ
เออเนี่ยที่เราเอาลูกมากิน
อบอบเชยใช้ทำอะไรคะอาจารย์
อบเชยหอมบำรุงกำลังช่วยย่อยอาหาร
ว่าว่านาคะ
หอมบำรุง
บำรุงหัวใจช่วยย่อยอาหาร
อันนี้ว่านา
ว่าต้นว่าว่านะ
ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ว่า
ทำอะไรอะคะ
ว่าว่า
โอ้ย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 
อ่ะแต้ว
สรรพคุณคืออะไรคะ
น้ำน้ำถือ
สรรพคุณคือรสฝาดจัดใบ
สมาน
สมาน
สมานแผลยาวๆต้องตัดบอกด้วยแล้วไปตัด
สมานและแก้แผลในปากในคอ
ขอล้างไปแล้ว
เนี่ยตะลังแล้วไม่เอา อีกแล้วกระตือป่าเอายัง
ยังค่ะ
กระตือป่าบำรุง
กระตือ
กระทือป่า
น้ำนม
กระทือป่า
ขับลม
บำรุงน้ำนม
บำรุง
แก้บิด
บำรุงน้ำนม
น้ำนมขับลม
มูกเลือด
บำรุงน้ำนม
แก้บิดมูกเลือด
ขับลม
ขับลม
สองต้นเลยต้นเดียวกัน อันนี้อาจารย์
บำรุงน้ำนมขับ
เขาเป็นเขาด้วย
อันนี้ไอ้นี่เหมือนเดิม
อ่ะต้นไหนอ่ะ กระทือป่ากระทือป่า
สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้ง
รวม
อันนี้สายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้ง
ไหนกระทือปลา
สรรพคุณนะคะ
เห็นกระถือไหมนั่นน่ะสองต้นนั่นแหละ
ไหน
นี่นี่กระทืออันนี้อันนี้
นั่นแหละนะสองอันแหละคือกระถือป่า
สรรพคุณอะไรคะสายน้ำผึ้งอะค่ะ
สายผึ้งดอกบำรุงหัวใจเขา
ดอก
ดอกบำรุงหัวใจ
ขับลม
สายน้ำผึ้งหมดอีกแล้วไม่ใช่เหรอ
ดอกบำรุงหัวใจ
ใส่น้ำผึ้งเอาไปแล้วเอาไปแล้วไม่เป็นไรเขียนอีก
เดี๋ยวดิอ่ะ
ลังบิด ลังบิด
ลำบิดเอาไปแล้วค่ะ
ลำบิด
ประดงนกกดเอายังอ่ะ
ยังค่ะ
หนาวมาดิ
โบด
เออ
ประดงประดงนกกรด
อ่าอันเดียวกันนั่นแหละ
ประดงนกกด
อะไรอะไรนะแต้วแต้วพูดใหม่
ประดงนกกด แก้ประดงน้ำเหลืองเสีย
ปะดง
ป่าดง
นก นก
แก้ประดง
แก้ประดงน้ำเหลือง
นกกรด
น้ำเหลือง
ป่าดงนกกด
เสีย
แก้อะไรนะคะอาจารย์
ประดงน้ำเหลือง
หากันนี้
แก้ประดง
เสีย
ด้วยไหมเนี่ย
น้ำเหลืองเสีย
แก้ปะดง
แดงไหม
น้ำเหลืองเสีย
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 เอาถ่ายสิ่งนี้บางทีมันอยู่ตอนเย็นนู่นเออใช่
เขียนยากมันเล็กเลย
อะไรอะ
เพราะว่าตะวันมันอยู่ทางนี้
ของฉันกลับไปอ่านรู้เรื่อง
ยามเลยอยู่นี้เลือดควาย
เลือดควาย
เลือดไฟหมดแล้ว
ต้นใหญ่นี่เลือดควาย
เลือดควาย
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว